สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่แม่น้ำนะครับแควใหญ่ บรรยากาศที่ Good Time Resort นะครับ เป็นโรงแรมขนาดเล็กนะครับแม่น้ำบรรยากาศดีนะครับ Good Time Resort นะครับริมแม่น้ำแควใหญ่กาญจนบุรีนะครับ น้ำใสสะอาดมากเลยนะครับ Good Time Resort นะครับ กาญจนบุรีบรรยากาศร่มรื่นมากเลยนะครับ มีทางเดินไปห้องพักนะครับ ห้องพักติดแม่น้ำเลยนะครับ บรรยากาศภายในโรงแรมนะครับ มีต่างชาติมานะครับ อยู่ติดแม่น้ำที่กาญจนบุรีนะครับ
ไม่ค่ะตกรอบนอกพี่
เนี่ยจะเดินด้านหน้าทางเข้านะครับ
ก็จะเหมาะ
เป็นห้องพักเล็กๆนะครับ ต้นไม้เยอะมาก มีที่จอดรถด้วยนะครับ ใครมาพัก อากาศร้อนนะครับ ตอนนี้ช่วงบ่ายๆ เพิ่มความเย็นในการฉีดน้ำ นี่บริเวณจอดรถหน้าโรงแรมนะครับ แบบ Good Time Resort นะครับ มาเที่ยวกันได้นะครับ กาญจนบุรี